สวัสดีค่ะ เราจากสุขใจแลนด์นะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ เราเป็นร้านอาหารอีสาน ร้านอาหารอีสานเนาะจ้ะเพื่อทั้งทุกคนสิได้ฟังเข้าใจหลายๆภาษา แต่ภาษาอังกฤษก็สิอาจจะจะยากแน่นะคะ ร้านอาหารอีสานนะคะ เป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นนะคะ เป็นอาหารอีสานในความทรงจำนะคะ เป็นอาหารอีสานในความทรงจำที่นำอาหารอีสานที่ เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และเป็นอาหารที่นำมาด้วยสุขภาพที่ดีมาเสิร์ฟให้ทุกๆคนนะคะ ในร้านของสุขใจแลนด์ของเรานะคะ ก็จะ ทำอาหารมาจากวัตถุดิบที่เราผลิตกันเองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพืชผักต่างๆ และที่สำคัญคือวัตถุดิบต่างๆ ที่เรานำเข้ามา คือเป็นวัตถุดิบที่เราส่งเสริมให้กับคนในชุมชนที่ร้านของเราตั้งอยู่ได้มีอาชีพ ได้มีรายได้ไปด้วยกัน แล้วเราก็รับเข้ามาเพื่อทำเป็นอาหารให้กับทุกๆคนได้ทานค่ะ และที่สำคัญนะคะมากกว่านั้นในสิ่งที่มันมากกว่าการที่เราทำอาหาร เราต้องการอยากให้ทุกคนได้ริมรสและได้ลองได้สัมผัสวัฒนธรรมใหม่ๆของการกินในรูปแบบของการใช้ความเป็นดั้งเดิมของต้นทุนชีวิตของแต่ของในภูมิภาคนั้น เพื่อเอามาใช้ให้ตัวเองมีพลังชีวิต เพื่อที่จะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม มันต้องเริ่มต้นจากการกินและการอยู่นะคะ แล้วในส่วนของวันนี้และข้างหลังที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วน ร้านอาหารของเราจะมีอยู่สองโซนนะคะ จะมีในโซนของทางฝั่งของทางทุ่งนา เป็นวิวทุ่งนานะคะ ซึ่งนาของเราเราจะทำปีละสามครั้ง ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อน ถ้าใครอยากจะมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจมาชาร์จพลังงานชีวิตก็ว่าได้นะคะ ขอเรียนเชิญที่สุขใจแลนด์ หรือใครไม่ชอบที่จะดูทุ่งนาความเขียวแบบนั้น ดูฝั่งที่ทางสวนของเราได้นะคะ เราจะมีสวนต้นไม้สวนผลไม้ต่างๆ แต่เป็นผลไม้พื้นบ้านธรรมดา แต่เราอยากบอกไว้ว่าถ้าพวกคุณมาที่นี่ แล้วพวกคุณจะรู้สึกว่าพวกคุณได้พัฒนาชีวิตตัวเอง และได้เติมพลังให้กับชีวิตของตัวเอง สุขใจแลนด์นะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านฝางนะคะ บ้านหนองบัวอำเภอบ้านฝาง อยู่ที่ถนนมะลิวันนะคะ เดินทางมาจากตัวเมืองห่างจากตัวเมือง ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะคะ มาทางชุมแพนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวค่ะ ทุกคนเดินทางได้สะดวกเลยนะคะ ถ้ามีอะไรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า แปด ห้า ห้า หนึ่ง ค่ะและนอกจากที่สาขาจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ สุขใจแลนด์ของเรายังมีสาขาที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ อุดรธานีนี้จะอยู่ตรงเส้นถนนมิตรภาพทางไปหนองคายนะคะ อยู่ที่อำเภอเพ็ญนะคะ อยู่ติดถนนมิตรภาพเลย อยู่ที่ตำบลนาผู้นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมามองได้ผ่านนาเลยนาขาไปประมาณสักห้ากิโลค่ะ จะเจออยู่ที่ขวามือนะคะ ถ้าใครผ่านไปแวะได้ เบอร์โทรเดียวกันนะคะ ที่สามารถติดต่อได้ คือ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า แปด ห้า ห้า หนึ่งและนอกจากนั้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ของเราก็มีอีกหนึ่งสาขาค่ะ เป็นอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะคะ อยู่ตรงถนนทางไปศรีสะเกษนะคะ บ้านบุ่งหวายนะคะ ถ้าใครผ่านไปแวะได้ เรายินดีต้อนรับทุกท่าน ขอบคุณค่ะ